ถ่ายยัง อันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งครับที่มีการรถ สูบส้วมมาทิ้ง เมื่อคืนนี้นี่เป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้วที่มาทิ้งตรงนี้นี่เป็นจุดแรกจุดที่สอง นี่จุดที่สอง มากันสองคัน ห่างจากหน้าปั๊มปตท ประมาณห้าสิบเมตรห่างจากหมู่บ้านปริชาติประมาณร้อยเมตรฝั่งตรงข้ามจะเป็นปั๊มเชลเขาจะมาทิ้งสองฝั่งไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น วอนหน่วยงานเกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยนะครับ ทิ้งบ่อยเหลือเกิน ทิ้งมาสิบเดือนนี้ทิ้งมาสี่รอบแล้ว แจ้งหน่วยงานแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เฮ้ยทำไรเอ้ย มาปล่อยขี้ตรงนี้ได้ไงวะเฮ้ย มาปล่อยตรงขี้ตรงนี้ได้ไง ฮะ ปล่อยได้ไงเนี่ย ฮะ เฮ้ย นี่มันเขตชุมชนนะเว้ยมาปล่อยขี้ได้ไงวะ
จังหวัดปทุมธานี ชาวบ้านโวยพวกมักง่าย รถเอกชนรับสูบส้วมเอาขี้มาทิ้งริมถนน สามสี่ห้า เหม็นคลุ้งไปทั่วหน่วยงานลงตรวจสอบเร่งเอาผิดผู้ก่อเหตุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีมีชาวบ้านได้นำคลิปวิดีโอที่ถ่ายรถสูบส้วมจำนวนสองคันแอบลักลอบเอาสิ่งปฏิกูลมาเททิ้งริมถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้า ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท.และห่างหมู่บ้านปาริชาติไม่มากนัก โดยทำลักษณะนี้บ่อยมากจนชาวบ้านได้บุกถ่ายคลิปไว้ พร้อมวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการกับผู้ที่นำมาทิ้งด้วย โดยจุดที่ทิ้งมีอยู่สองจุดจากคลิปพบว่าเป็นรถดูดส้วมจำนวนสองคันขณะนั้นเมื่อคนขับเห็นชาวบ้านที่ใช้มือถือถ่ายคลิปไว้ทำให้คนขับรีบขับรถหนีออกไปจากจุดที่ทิ้งสิ่งปฏิกูลทันทีทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งปฏิกูลที่รถดูดส้วมนำมาทิ้งไว้และส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วจึงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการติดตามเอาผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านความคืบหน้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและพบว่านายอภิรมย์สนธิกาอายุ สี่สิบสอง ปีชาวบ้านที่ถ่ายคลิปกล่าวเปิดเผยว่าช่วงเมื่อเวลากลางดึกของเวลาประมาณสองทุ่มได้มีพนักงานปั๊มมาบอกตนว่ามีรถสูบส้วมเอาขี้มาจอดเททิ้งข้างถนนอีกแล้ว ตนก็เลยออกไปดู พอเห็นรถดูดส้วม จอดอยู่จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป ซึ่งตนเดินออกมาตอนนั้นกำลังปล่อยสิ่งปฏิกูลเลยครับ โดยมากันสองคันตนทำอะไรไม่ได้ จึงต้องไล่ไปหลังจากนั้น ได้สองวันก็มาเหมือนเดิม ทิ้งที่เดิมเลย ที่ตนนับได้ว่าเขาเอามาทิ้งจำนวน สิบเอ็ด ครั้งแล้ว ตั้งแต่เดือนมีนาคม มาจนถึงเดือนตุลาคม โดยเฉพาะเดือนนี้ สี่ ครั้ง สี่ รอบ ซึ่งจุดที่ทิ้งก็ไม่ห่างไกลจากปั๊มน้ำมัน ที่มีบ้านพักของพนักงานและร้านอาหารในปั๊ม ถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีประชาชนอาศัยอยู่ เคยแจ้งหลายหน่วยงานแล้ว แต่ก็ยังเงียบอยู่มันมันทิ้งฝั่งนี้ไม่พอ ฝั่งตรงข้ามก็ทิ้งด้วย โดยยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ไข จึงอยากวอนขอคนที่ทำก็ขอให้มีจิตสามัญจิตสำนึกให้เลิกมาทิ้งมันเดือดร้อน เพราะว่ามันมีสถานที่ของทิ้งของพวกนี้ที่ถูกสุขลักษณะ คงจะไปทิ้งในที่ควรทิ้งไม่ใช่ ว่าจะเจอป่าข้างทางก็ทิ้ง มันมีกลิ่นเหม็น บางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันบ้านคนอยู่แถวนั้น กลิ่นมันจะหายไป มันก็ใช้เวลานานหลายวัน ต่อมานายสุกฤตผ่องคำพันธ์ เลขานุการ นายกเทศมนตรีเมืองบางคูวัดและนายเมธาสิทธิ์กิ่งแก้ว นักวิชาการสุขาภิบาลได้ลงมาพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกล่าวว่า เบื้องต้นเทศบาลเมืองบางคูวัด โดยตามคำสั่งของนายกเทศมนตรีบางคูวัด เราได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว และพบว่ามีร่องรอยการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปที่ริมทางจริง ซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวอยู่ในการดูแลของหมวดทางหลวงไทรน้อย เบื้องต้นเทศบาลเมืองบางคูวัดได้ประสานงานกับหมวดทางหลวงไทรน้อยแล้ว ซึ่งทางหมวดทางหลวงเองก็แนะนำมาให้ดำเนินการด้วยพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด สองห้าสามห้า ซึ่งทางเทศบาลบางคูวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็จะประสานงานกับนิติกรเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของเรื่องกฎหมาย เบื้องต้นในเรื่องของกลิ่น เราก็ประสานงานไปทางหน่วยงานที่เราสามารถมีขอบเขตในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้ โดยเอาน้ำผสมกับ อี เอ็ม ชีวภาพมาฉีด แล้วก็เป็นน้ำหมักเพื่อเจือจางกลิ่นเป็นการบรรเทาผลกระทบเรื่องกลิ่นก่อน ให้ประชาชนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณแถวนี้ เพื่อจะได้มีความเดือดร้อนเรื่องกลิ่นให้น้อยลงไปก่อน เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สุขาภิบาลกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบางคูวัดได้นำรถน้ำผสม อี เอ็ม น้ำหมักชีวภาพมาทำการฉีดบริเวณจุดที่ทิ้งดังกล่าวทันที เพื่อแก้ไขเรื่องกลิ่นในเบื้องต้นให้ชาวบ้านในละแวกนั้นก่อน และจะได้ตรวจสอบตามพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด สอง พันห้าร้อยสามสิบห้า ก็จะมีการดำเนินการเอาผิดเรื่องค่าปรับ แล้วก็จะดำเนินคดีทางกฎหมาย โดยทางตำรวจจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมันเป็นเรื่องการกระทำความผิดที่ทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนรอบข้าง เพราะว่าเรื่องกลิ่นของสิ่งปฏิกูลมันเหม็นเน่าจริงๆ โดยขณะนี้ให้ทางฝ่ายนิติกรของเทศบาลไปประสานกับตำรวจแล้ว พร้อมนำหลักฐานคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านถ่ายไว้ พร้อมกับมีเลขทะเบียนรถคันที่นำสิ่งปฏิกูลมาทิ้ง
มีรถ สูบส้วมเอามาจอดทิ้งผมก็เลยตามคลิปเลยครับ
เดินออกมาเลยเหรอคะ
เดินออกมาก็ไล่ไปเลยครับ
ตอนนั้นเจอลักษณะรถเขากำลังทำอะไรอยู่ยังไง
กำลังปล่อยเลยครับ กำลังปล่อยเลยมากันสองคัน เราทำอะไรไม่ได้ครับต้องต้องไล่ไปเพราะหลังจากนั้นได้สองวันมาเหมือนเดิมครับทิ้งที่เดิมเลยครับ
ถ่ายทันไหมครับ
ครับ ตรง
ไม่ทัน
คันเดิมไหมอ่ะ
คันเดิมครับ
ตรงนี้ที่เห็นมาทิ้งเนี่ยประมาณสักกี่ครั้งแล้วครับที่เรา
สิบเอ็ดครั้งแล้วครับที่เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนเนี้ยสิบเอ็ดครั้งแต่เดือนเนี้ย
ที่
เดือนนี้ครั้งเดียวสี่รอบแล้วเฉพาะเดือนเนี้ยสี่รอบแล้ว
อืม ครับตรงนี้ความที่แบบเราได้กิน อะไรมันมันมีอะไรที่แบบทำให้ เราได้รับผลกระทบบ้างฮะ
ห่างจากปั๊มน้ำมันนะพี่บ้านพักกับปั๊มน้ำมันห่างกันติดกันเลยครับนี่ข้างหลังก็จะเป็นบ้านพักพนักงานนี่ก็เป็นร้านอาหารนี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้าน
อืม นะ อืมเคยเคยร้องเรียนไปที่หน่วยงานไหนไหมฮะ
หลายหน่วยงานแล้วครับก็ยังเงียบอยู่มันทิ้งฝั่งนี้ไม่พอฝั่งนู้นก็ทิ้งด้วยพี่
อืม
ฝั่งนู้นก็ทิ้งด้วยครับ เราไม่รู้ว่ามันทิ้งช่วงไหนไงเราก็เลยไม่ไม่ได้นั่นแต่มัน
แล้ว มีใครเคยมาดำเนินการแก้ไขอะไรบ้างยัง
ยังยังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีเลย
ของ พี่อยากจะฝากคนที่มาทำนำสิ่งปฏิอ่าปฏิกูลพวกนี้มาทิ้งอยากจะฝากเขาไงบ้างครับ
ก็ขอให้เลิกครับมันเดือดร้อน เพราะว่ามันมีที่ของทิ้งของเขาเราก็ทำตามเขาไปไม่ใช่ว่าเจอป่าข้างทางก็ทิ้งมันกลิ่นกลิ่นมันเหม็นครับ บางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันบ้านคนอยู่แถวนั้นกว่ากลิ่นมันจะหายมันก็ใช้เวลานาน
เทศบาลเมืองบางวัดนะครับ ก็จากคำสั่งของท่านนายกเทศมนตรีเมืองบางวัดนะครับ ก็เราก็เราลงพื้นที่ครับตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็เห็นว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นมันมีการทิ้งสิ่งปฏิกูลนะครับ ลงไปจริง ๆ แล้วก็หลายครั้งจนเราต้องแต่พื้นที่ตรงนี้ครับ มันอยู่ในการดูแลของหมวดทางหลวงไทรน้อยครับเบื้องต้นเทศบาลเมืองบางวัดก็ได้เดินทางไปประสานงานกับหมวดทางหลวงไทรน้อยครับ แล้วก็ทางทางหมวดหมวดทางหลวงเองก็แนะนำมาว่าให้ให้ดำเนินการด้วยพรบรักษาความสะอาดสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทางทางเทศบาลเมืองบางวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็เราก็จะประสานงานกับนิติกรเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของของเรื่องกฎหมาย แล้วก็นำมาแก้ไข เบื้องต้นครับ เราก็ในเรื่องของกลิ่นนะครับ เราก็ประสานงานไปทางหน่วยงานของของของเราเองที่เรามีสามารถมีขอบเขตในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้เอาเราเอารถน้ำมาฉีดครับ แล้วก็เป็นน้ำหมักเพื่อเพื่อ เจือจางเพื่อบรรเทาเรื่องกลิ่นนะครับ ให้ให้ประชาชนพี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนี้ได้ได้ได้มีความ ปลอดภัยดียิ่งขึ้น เบื้องต้นนะครับถ้าตามพระราชบัญญัติ การรักษาความสะอาด สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ก็จะมีเรื่องค่าปรับ แล้วก็จะเป็นดำเนินการทางทางกฎหมายโดยตำรวจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เบื้องต้นก็ผมก็ต้องวิงวอนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็คิดว่าอาจจะมีการไม่การไม่รู้ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า มันทำความเดือดร้อนให้ประชาชนรอบข้างครับ เพราะว่าเรื่องเรื่องกลิ่นนะของสิ่งปฏิกูลมันมันเหม็นเน่าจริงๆครับ เราก็ถือว่าช่วยกันที่ผ่านมาอาจจะไม่เป็นไรครับ เราก็ดำเนินการตามกฎหมายไปแต่ครั้งหน้าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
เจ้าของพื้นที่ตรงเนี้ยเออเป็นในส่วนของหมวดทางหลวงไทรน้อยนะครับ ซึ่งเราได้ประสานและเบื้องต้นเมื่อเช้านี้ ก็คือให้เขาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาด้วยจิตเบื้องต้นครับทางกองสาธารณสุขเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเอ่อทางน้ำหมักชีวภาพนะครับ ซึ่งทางเทศบาลเป็นคนเอ่อจัดทำเองมาช่วยลดกลิ่นในเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้รถน้ำเนี่ยมาฉีดตรงพื้นที่ที่มีการลอบๆทิ้งตรงนี้นะครับเพื่อการแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นให้ชาวบ้านเบื้องต้นนะครับใน
สมเกียรติทรัพย์เฉลิมข่าวภาพจังหวัดปทุมธานี PP News Thailand รายงาน